สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ช่วงสายๆวันนี้เนาะคุณตาวิถีไทยก็ไปเลาะ ตลาดเนาะ ไปเจอต้นนี้มา ฟิโรเดนดรอนก้ามกุ้งว่าซั่นปาทิโท เคยเห็นอยู่แต่ใน YouTube เนาะท่านผู้ชม ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งนี่ เห็นแต่อยู่ใน YouTube อยู่ในเน็ตว่าง่ายๆไปแล้วบางชนิดก็จะเป็นด่าง นะเป็นไม้ด่างด้วยแต่ตัวนี้ เป็นไม้ธรรมดา ซึ่งบ่แม่นด่าง คุณตาวิถีไทย อันนี้คือต้นอะไรหรือ นี่คือฟิโรเดนดรอนชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าก้ามกุ้งเห็นบ่มันคล้ายๆ ฟิโรเดนดรอนก้ามกุ้ง เป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยเป็นไม้มงคลอันนี้สงสัยสิถึกทับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถึกทับและถึกแดดฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้ง เป็นไม้มงคล ประการที่สองเป็นไม้ประดับสวยงามนี่ปลูกใส่อยู่ใส่กระคักเห็นบอกเขาเอาเสามาใส่เสาท่อนไม้มา แล้วเราก็สิลามไปตามท่อนอันนี้แหละเนาะเดี๋ยวก็เปลี่ยนท่อนใหม่บสั้นก็ตัด นะตัดเอาไปปักชำให้เธอขึ้นต้นใหม่อีกเนาะ นี่แหละคือวัตถุประสงค์ของคุณตาวิถีไทยก็สิเอามาปักชำ แล้วก็เอาไปจำหน่ายสำหรับคนที่อยากได้ฟิโรเดนดรอนก้ามกุ้งนะ ประการที่3นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้สวยงามแล้ว ยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกนะเห็นได้นะจังว่าจังสั้นเพราะว่า ต้นไม้ต้นนี้นะ มีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน เวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ ใกล้ๆต้นไม้เนาะ ใกล้ต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งอันนี้หรือฟิโลเดนดรอนอย่างอื่นหรือต้นไม้อื่น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ฟอกอากาศคลายออกซิเจนออกมานะ เขาก็เลยบอกว่านี่คือต้นไม้ฟอกอากาศ ปฏิโททิโท คักนะ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้ว ประการต่อมายังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้นะ คุณครูบางท่านบางคน เอาต้นฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งอันนี้เข้ามาในห้องเรียน ในชั่วโมงศิลปะศึกษา ลูกๆนักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ฟิโลเดนรอนก้ามกุ้งนะนี่เห็นไหม ดูใบของเขาสวยไหมเห็นว่า เหมือนกุ้งไหมเห็นว่า <laughs> คุณครูเพิ่นถาม ว่าอย่างไรบ้างเด็กชายวิถีไทยที่บ้านมีไหมฟิโลเดนรอนก้ามกุ้ง เด็กชายวิถีไทยก็เลยตอบว่ามีของคุณตาครับเห็นว่าโอ้ คุณตาของคุณตาวิถีไทยนี่ คือสิมีต้นไม้หลาย คือสิเป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้นนั่นก็มีต้นนี้ก็มีหวานเถาะไปนี่เห็นบ่ นอกจาก ครูชั้นประถมศึกษาเอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีแล้วในระดับมหาลัยนะ อาจารย์ก็ยังให้นิสิตนักศึกษา ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งอันนี้พวกเธอไปหาสิ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะใคร เป็นคน ตั้งชื่อ ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งอันนี้ หรือมันเป็นมาแต่ดั้งเดิมแล้วแต่แปลมาเป็นไทยก็คือก้ามกุ้ง ปฏิโททิโท ขับงาม ไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ เมื่อพวกเธอได้ข้อมูลมาแล้วนะให้โหลดลงเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต เพจกูเพจ Facebook Instagram ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลก็ทักแชทเข้ามาแล้วถ้าใคร อยากซื้อ ก็ทักแชทเข้ามาเช่นเดียวกันพวกเธอก็ขายเลยนะ เพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ต้นไม้แห่งเศรษฐกิจ ปลูกไว้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ลูกค้าสั่งจองล่วงหน้านะเอา30ต้น40ต้นบ้าง ต้นหนึ่งก็ไม่แพง40 50นะประมาณนี้ ส่งทางสั่งทางไปรษณีย์เลยนะ สั่งทางออนไลน์พวกเธอก็ขายเลยนะขายเลยเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่สร้างเสริมอาชีพ พฤกษศาสตร์ ปฏิทุทิทุ นอกจากจะเป็นไม้แห่งการคุณค่ามีราคาแล้ว ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณนะ หลายๆคนเวลาที่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ เอาต้นฟิโลเดนรอนก้ามกุ้งอันนี้ไปฝากคุณยายคุณยายครับผมเห็นฟิโลเดนรอนก้ามกุ้งมันสวยมาก เห็นคนขายในตลาดนะถ้าเป็นฟิโลเดนรอนก้ามกุ้งด่างยิ่งจะสวยกว่านี้ครับคุณยายครับอันนี้เป็น พันธุ์ธรรมดาว่าสันพันธุ์ธรรมดา ยายขอบน้ำใจมากนะลูกหลานเอ้ย ที่เอาฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งมาฝากยาย ต้นนี้ยายเห็นมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของครอบครอง ตอนนี้ก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว ขอให้จำเริญจำเริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะ สัญยายเราอวยพรหลานๆ พวกหลานๆก็ยกมือพนมมือขึ้นรับพรนะ นี่ก็เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เป็นต้นไม้แห่ง ผูกมิตรสัมพันธ์ เวลาที่เพื่อนๆมาเยี่ยมบ้าน หรือ เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เราก็ถือต้นไม้มงคลไปพร้อม เรา มาขอเป็นเพื่อนบ้านกับท่านนะ เรามาอยู่ใหม่ มีฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้ง อันนี้เอามามอบให้ ว่าซั่น เออ ปะทิโท ฝากเนื้อฝากตัวเป็นคนในชุมชนนี้ด้วยนะครับ ว่าซั่น นอบน้อมถ่อมตนเฮามาอยู่ใหม่ <laughs> หรือ เพื่อนๆมาเยี่ยม เพื่อนดูสินี่ ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งสวยไหม ในฐานะที่เพื่อนมาเยี่ยมเรา เราขอขอบคุณ เราจะมอบฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งให้หนึ่งต้น ว้าทิโท ได้การ ได้การ เอาแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องใน สายๆวันนี้ ในวันนี้ก็คือ ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้ง ครับท่านผู้ชม